ในตำแหน่งหนึ่งหนึ่งพูดถึง competency นะพูดถึง competency ก่อนนะในตำแหน่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่แจ๋วที่สุดเลย ในตำแหน่งหนึ่งหนึ่งมันต้องบอกให้ได้ว่าตกลงต้องใช้ความรู้อะไร ต้องใช้ทักษะอะไร ต้องใช้คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมอะไร นี่แจ๋วที่สุดเลยนะครับ ปัญหามันคือมันยากบอก เอาจากประสบการณ์ผมเนี่ย ผมยังไม่เห็น รัฐวิสาหกิจ ของไทยเนี่ย รัฐวิสาหกิจไหนเลยนะเอาผมให้หน่วยงานภาครัฐเลยอะ ผมยังไม่เห็นหน่วยไหนเลยนะ ที่กำหนดความรู้ทักษะและคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมลงไปถึงระดับตำแหน่งงาน ยังไม่เห็นเลย ส่วนมาก จะถึงแค่ระดับฝ่ายงาน คือในหนึ่งฝ่ายเนี่ยจะรู้เลยว่าพนักงานที่อยู่ในสังกัดฝ่ายนั้นจะต้องใช้ทักษะอะไรแต่แจ๋วที่สุดเลยก็คือมันต้องรู้ว่าในตำแหน่งหนึ่งหนึ่งต้องใช้ทักษะอะไร โอเคไหมครับ ในระบบของ competency เนี่ยมันก็เลยมี competency หลายประเภท โอเคนะครับแต่ก่อนจะไปต่อนะผมขอทวนนิดนึงนะครับ competency พูดถึงความรู้ความรู้มันคือความสามารถในการอธิบาย สิ่งใดสิ่งหนึ่งจากที่ท่านเข้าใจและจำได้ โอเคนะครับความรู้นะ knowledge นะครับเนี่ยนักวิชาการก็ชอบพูดความรู้ข้อมูลคือเนื้อหาเฉพาะ นะครับแล้วบุคคลจะต้องรู้ว่าตัวเองจะต้องรู้อะไรบ้างจึงทำงานได้สำเร็จเนี่ยผมว่ามันหมูไป ความรู้คือความสามารถในการอธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ จากที่ตัวเองจำได้ อธิบายได้เยอะ นะครับจากที่ตัวเองจำได้ไม่ว่าจำได้มากจำได้น้อยแต่อธิบายได้เยอะ แปลว่าความรู้ดี รู้เยอะโอเคไหมครับ อธิบายได้ชัดเจนแจ่มแจ้งเข้าใจ ก็แปลว่ามีความสามารถในการบอกสรรพสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งสะท้อนถึงความรู้ถูกต้องไหมครับ ความรู้มันจึง จดคำนี้ไว้นะครับคือความสามารถในการอธิบายบอกเล่า พรรณนา สิ่งต่างๆเท่านั้นแหละ ความรู้ นะครับ ในองค์กรที่ทำ competency นะครับผมแนะนำถ้าองค์กรใดที่ทำ competency เนี่ยพยายามจำกัด competency ที่เป็นความรู้ พยายามจำกัดเลยนะครับเหตุผลเพราะว่า ความรู้เนี่ยมันยังไม่ถึงระดับลงมือปฏิบัติ ยังไม่ถึงระดับลงมือปฏิบัติ โอเคไหมครับ เคยมีคดีคดีหนึ่งนะ อยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งไม่เอ่ยชื่อนะครับ คือเขารับลูกจ้างเข้ามาเนี่ยเขาจะต่อสัญญากันทุกปีปีละหน แต่ถ้าสมมติว่า ต่อสัญญาครบ3ครั้งปุ๊บ คราวนี้เขาจะต่อกันทีละ3ปี นะครับถ้าพ้น3ปีไปแล้วเขาจะต่อ5ปี นะครับ โอเคไหมฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย แต่เขาใช้วิธีการแบบนี้ครับ คือในแบบฟอร์มประเมินผลเนี่ยเขาจะระบุแต่ความรู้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  ระบุมา5ตัว7ตัว8ตัวเนี่ยระบุความรู้เรื่องโน่นความรู้เรื่องนี้ความรู้เรื่องนั่นมา แต่เวลาที่ผู้บังคับบัญชาประเมินผลการปฏิบัติงานประเมินผลทดลองงานกันแล้วกันนะเอาประเมินผลการปฏิบัติงานกันแล้วกันปลายปีอ่ะ ตกลงผู้บังคับบัญชาดูอะไร ดูอะไรประเมินผลการปฏิบัติงานปลายปีว่าจะต่อสัญญาหรือไม่อ่ะตกลงเขาดูอะไรฮะ เขาดูผลสัมฤทธิ์จากการปฏิบัติถูกต้องไหมครับ จริงไหมฮะ คราวนี้ก็ประเมินปุ๊บลูกจ้างก็ไม่ผ่านถูกต้องไหมครับเขาฟ้องศาลปกครองเลยแล้วมหาลัยแพ้นะฮะ แพ้ตรงไหน แพ้ตรงไหน เอ้า พี่ประเมินอะไรหนู ก็ประเมินว่าเธอรู้ไม่รู้เอ้าแล้วพี่ดูอะไรจริงๆกับหนู พี่ดูอะไรจริงๆจากหนูดูว่าเธอทำได้หรือไม่ได้เอ้ามันคนละเรื่องไหม ท่านว่าคนละเรื่องไหม ทำอะไรได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องทักษะจริงไหม แต่รู้หรือไม่รู้เป็นเรื่องความรู้จริงไหม เกณฑ์การประเมินบอกว่าประเมินความรู้แต่พอประเมินจริงๆประเมินทักษะมันจะชนะไหมอ่ะ มันก็แพ้อยู่วันยังค่ำจริงป่ะ นะครับดังนั้นเอาให้ชัดก่อนนะครับ ว่า เวลาที่เราประเมินเนี่ยโฟกัสของเราคือประเมินทักษะ ถ้าท่านจะประเมินความรู้ขอให้เป็น new knowledge หรือเป็นความรู้ใหม่ๆที่จำเป็นจะต้องใช้หรือท่านต้องการผลักดันโอเคไหมครับ มันจะสมประโยชน์มากกว่า ส่วนทักษะเนี่ยมันคือความสามารถในการลงมือปฏิบัติ นะครับลงมือปฏิบัติ จะว่าใช้ความคิดทางสมองนะครับหรือใช้กำลังกาย ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ผลจากการมีทักษะนะครับ คือสิ่งที่ปฏิบัติออกมาไง อะไรล่ะปฏิบัติออกมา การขับรถไง การซ่อมบำรุงเครื่องจักรไง ผลจากการมีทักษะ หรือการลง report ได้ไง ตรวจสอบวัตถุดิบแล้วโอเคหรือไม่โอเคไงนั่นคือผลจากการมีทักษะถูกต้องไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ทักษะเราจึงจะโฟกัส เพราะมันสื่อการปฏิบัติโอเคไหมครับ เวลาเราทำ competency อะนะครับ competency อะ เราระบุความรู้ใช่แต่โฟกัสจริงๆของเราคือทักษะ นะครับ โฟกัสของเราจริงๆคือทักษะส่วนคุณลักษณะ เชิงพฤติกรรมหรือ attribute เนี่ยบ้างก็เรียกว่าคุณลักษณะ นะครับ attribute เนี่ย มันคือแรงจูงใจทำให้คนแสดงพฤติกรรมอะไรออกมามันคืออุปนิสัยใจคอทำให้คนแสดงพฤติกรรมอะไรออกมา มันคือทัศนคติค่านิยมความคิดมุมมองของตัวเองทำให้ทำอะไรออกมา นะครับ เอาจริงๆเลย attribute หรือว่าคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมมันฟังยาก มันฟังยาก นะครับ เหมือนที่บอกครับเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่ครับ หัวหน้าจบปวส ลูกน้องอ่ะจบปริญญาตรีจบวิศวะมาทั้งนั้นเลย หัวหน้าก็คิดว่าก็เรียนจบสูงอ่ะก็กระเสือกกระสนเอาเองก็แล้วกันอย่างเงี้ย สรุปว่าหัวหน้าเนี่ยเป็นคนมี attribute ยังไง บริษัทหนึ่งบอกว่า รับผิดชอบต่อหน้าที่เราเรียกเรื่องนั้นว่าไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่โอเคไหมครับ อีกบริษัทหนึ่งบอกว่าหัวหน้าไม่มีจิตสำนึกของความเป็นผู้บังคับบัญชาผิดไหม ไม่ผิดหรอกองค์กรใครองค์กรมันจริงปะ โอเคไหมฮะ อีกองค์กรหนึ่งเรียกมันว่า ไม่ develop ลูกน้องไม่ผิดนะ ตกลงจะเรียกอะไรกันแน่จริงปะ แต่ขอให้อย่าไปเรียกทับทักษะกันแล้วกัน เพราะทักษะมันคนละเรื่องเห็นไหมฮะ อย่าให้เรียกแต่สังเกตไหมครับ ถ้าท่านทำทักษะดีๆ ท่านไม่ต้องสนใจเรื่อง attribute เลยก็ได้ เพราะ attribute มักจะปรากฏอยู่ใน core value ของบริษัทอยู่แล้ว อยู่ในปรัชญาองค์กรอยู่แล้ว โอเคไหมครับอ่ะที่ Honda บอกว่าพนักงานจะต้องทำงานอย่างสนุกสนานน่ะ แค่นี้ มันก็คือ attribute ขององค์กรอยู่แล้วไงที่พนักงานทุกคนต้องมีถูกต้องไหมครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ แต่ท่านมาทำทักษะให้มันดีก็แล้วกันเพราะทักษะมันแยกออกเป็น2ส่วนคือทักษะแบบที่เป็น hard skill และทักษะที่เป็น soft skill ถ้าท่านมาทำทักษะให้มันโอเคนะอันนี้พูดถึง competency ก่อนนะ ถ้าท่านทำทักษะให้มันโอเคทำทั้งทักษะที่เป็น hard skill และ soft skill อะนะครับมันก็ work นะ attribute เนี่ย ไปเอาปรัชญาองค์กร ไปเอาค่านิยมองค์กรนะครับไปเอาวัฒนธรรมองค์กรมากำหนดเนี่ยนะครับก็ไม่มีปัญหาเลย นะครับไม่วันเวอร์ดีด้วย โอเคไหมครับ